สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้านะครับนะ ก็เป็นข่าวด่วนวันนี้เลยครับนะ ปิดตำนานไปอีกหนึ่งช่องนะครับนะ เอฟ ซี อีดำหรือยูทูบเบอร์สายอีดำนะครับ ได้มีการหมิ่นประมาทนะครับ จนศาลมีคำสั่งนะครับลง แล้วก็ไม่รอ สั่งลงโทษนะครับ สั่งลงโทษ โดยไม่รอลงอาญา ตอนนี้ครับได้เข้าไปอยู่ในรอจอเป็นที่เรียบร้อย อีกหนึ่งช่องครับ ช่องใครครับ ช่องเยิ้มย้วยย้วยนะครับนะ ซึ่งช่องนี้นะครับเข้ามาคอมเมนต์ด่าผมประจำในช่องของปรากฏในช่วงนั้น เราก็ได้มีการฟ้องร้องกันนะครับกับพี่ๆของบูมน้อยนะครับอ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ เจ๊พัดนะครับจัดเต็มนะครับได้มีการดำเนินคดีกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเยิ้ม เยิ้มย้วยย้วยนะครับนะซึ่ง คนคนนี้ครับผมไม่สนิทไม่รู้จักแต่เข้ามาคอมเมนต์ด่าผมอยู่ประจำ แล้วก็เป็น เอฟ ซี จ๋าของอีดำแจ๊ะนะครับในนิทานเรื่องนี้ แล้วก็ได้มีการถูกฟ้อง จากเจ๊พัดนะครับเจ๊พัดนี่ก็เป็น พี่ๆที่น้องบูมนับถือนะครับแล้วก็เป็นพี่ๆที่หลายคนครับก็นับถือกัน เจ๊พัดก็เคยเข้ามาสติกเกอร์นะครับนะให้กับผมอยู่ในช่องแล้วก็เราไม่เคยกินข้าวด้วยกันแล้วก็ไม่เคย อะไรกัน ผมไม่ค่อยได้สนิทนะครับแต่ว่าก็รู้จักทางโซเชียลนะครับแต่ค่อนข้างที่สนิทกับน้องบูม ก็ได้มีการฟ้องร้องอีเยิมครับคนนี้ครับ นะครับทั้งที่ได้ข่าวมาว่าเจ๊แกก็เจ๊พัดแกก็ช่วยเรื่องเงินเรื่องทองนะครับสองหมื่นประกันตัวประกันตัวในตอนนั้นที่มีคดีความ เขาดีขนาดนี้ยังไปเนรคุณเขานะครับสุดท้ายเป็นไงครับศาลสั่งไม่รอ ตอนนี้ครับอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งช่อง นะครับนะครับได้ได้หมาใหม่ได้นายใหม่ลืมนายเก่า นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ครับนะก็เป็นอุทาหรณ์ ให้กับคนที่เล่นโซเชียลแล้วไปด่าคนนู้นด่าคนนี้แบบผิดๆนะครับจนวันนี้ครับมีคดีความติดตัว แล้วก็ ศาลมีคำสั่งไม่รอลงอาญาก็นะครับหก หกเดือน หกเดือนถือว่าน้อยครับคดีนี้ถ้ามีการ มีการสู้อุทธรณ์ต้องประกันตัวอย่างต่ำนะครับห้าหมื่นนะ เพราะอุทธรณ์เนี่ยมันหนักนะสิครับอุทธรณ์มันหนัก ครับเกรงกลัวจะหลบหนีด้วยอะไรด้วยนะครับก็ ให้ประกันตัวอย่างต่ำนะครับห้าหมื่นหกหมื่นอย่างต่ำนะบางเคสก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับบางเคสก็เป็นแสนประกันตัว นะครับแต่เคสนี้นะครับนะเคสของอีเยิ้มคนนี้ครับนะก็น่าจะหนักอยู่ นี่ครับ เหล่าริ้วล้อ เอฟ ซี ดำแจ๊ะ แจ๊ะไม่สนใจหรอก ใครติดก็ติดอย่างปรากฏสิครับดูดูอย่างปรากฏดิอะ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ ลองดูอย่างปรากฏดิอะ ปรากฏเนี่ยถูกฟ้องร้องนะครับนะอีดำแจ๊ะในนิทานเรื่องนี้นะครับ นะครับได้ เข้าไปคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวมาพี่มาอีสานเดี๋ยวหนูไปรับไปกินปลาน้ำโขงอย่างนี้ถึงเวลาจริงไม่สนใจไม่ใยดีนะครับ ไม่ใยดีไม่ใยดีปรากฏเลย นะครับแล้วก็ไม่มีการพูดอวยพรหรือว่าอะไรให้ปรากฏเลย นะครับไม่ให้กำลังใจเลย นะครับ จนปรากฏก็เบื่อเบื่อ เบื่อเบื่อว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ยังมีหลายช่องนะครับนะที่ดำดำแจ๊ะนะครับไม่เห็นหัว ครับอย่างช่องอ่า บักเกิบนะท้องท้องเกิบ หรือหัวปลาไหลนะครับตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว นะครับเอามาปากเก่งไม่กี่วันเรื่องเรื่องรถผม ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วเมื่อเจอความจริงเข้าไป นะครับ ไม่รู้ความจริงเอามาเล่นคอนเทนต์มั่วๆนะครับนะ ตอนนี้ ทุกท่านเชื่อไหมอดีตยูทูบเบอร์ของอีดำแจ๊ะแต่ละคนแต่ละคนนี่มือพระกาฬทั้งนั้น มือพระกาฬนะครับเมื่อก่อนนี้ผมสู้กับคนเหล่านี้นะโอ้โห ยูทูบเบอร์เนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยแบบ ของที่มาปกป้อง อีดำแจ๊ะนะแต่ละช่องแต่ละช่องนี่แบบโอ้โหเมื่อก่อนก็เป็นช่องร้อยเอ็ดหนึ่งช่องแหละ นะช่องพี่หนูนาหนึ่งช่องแหละ ช่องพี่โหหนึ่งช่องแหละ ช่องอะไร ช่องหวีหนึ่งช่องอ่ะ ช่องสิบ จี หนึ่งช่องแหละใครอ่ะ พวกเจ๊พงเจ๊พัดนี่ก็ด้วยมั้งนะครับเมื่อก่อนนี้ จระคงจระเข้เนี่ยนะครับเจ็ดแปดช่องเกือบสิบช่องนะครับ ที่โอ้โหแต่ละช่องนี่พักกาดทั้งนั้นเลยที่พวกผมสู้มาก่อนเมื่อก่อนนี้ นะครับเมื่อก่อนเราอยู่คนละฝั่งกันนะครับเมื่อก่อนที่ผมเอ่ยมาเนี่ย แต่ทุกวันก็ไม่มีฝั่งนะครับ ก็ เมื่อก่อนที่ผมสู้มาแบบโอ้โหแต่ละคนเนี่ยผมต้องนับถือยูทูบเบอร์นะครับ ของคนกลุ่มนี้เลยว่าปกป้องอีดำได้อย่างดีมากๆนะครับ ผมในโดนใหม่ชลวันเนี่ยขุด ลากถอนโคนในช่วงนั้นสันติกุล แสมแพมลืมอวตารลืมไม่ได้ สองช่องนี้ก็เป็นช่องที่ มีคุณภาพถึงเป็นอวตารแต่ว่าเป็นอวตารที่โอ้โห จี๊ดจ๊าดในช่วงนั้นนะครับทุกท่าน แล้วก็มีช่องใครเนาะหลายๆช่องนะ ที่เคยอยู่ไอ้ดำแล้วแบบ ออกไปนะพวกพี่อ้วนอะไรพวกเนี้ยเออนะครับน่าใช่ พวกพี่อ้วนพวกอะไรพวกเนี้ยที่เคยอยู่ไอ้ดำเงี้ย แล้วก็ออกไปอ่ะนะครับหลายๆช่องอยู่นะ แต่ช่องนี้มีฝีไม้ลายมือเท่านั้นครับในการต่อกรกัน นะครับแต่ช่องที่ผมเอ่ยมานี่ผมเคยโต้วาทีกันทั้งนั้น เมื่อก่อนนั้นนะครับอยู่คนละฝั่งกันช่วงที่ผมเข้าไปใหม่ๆนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่มีคุณภาพนะครับ ผมต้องยอมรับเลยว่าเป็นช่องที่มีคุณภาพแล้วก็ ข้อมูลเนี่ยเป๊ะ ข้อมูลค่อนข้างจะเป๊ะ นะครับจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต้องมีข้อมูล แล้วก็ไม่วิจารณ์อะไรมันมั่วๆนะครับไม่วิจารณ์อะไรมั่ว ดำแทนที่จะเก็บรักษาคนกลุ่มนี้ไว้ไม่มีครับ ไม่เคยเลย นะครับคิดว่าตัวเองนี่ดังคิดว่าตัวเองนี่เด่น คิดว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เป็นคนเลิศประเสริฐศรี ไม่สนใจใครทุกคนต้องง้อกูทุกคนต้องนั่นกูกูไม่ฟังใคร ไม่ได้นะครับ เขาไม่ใช่พี่น้องมึงเขาไม่ใช่ญาติมึง เขาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือมึงแต่มึงกลับไม่เก็บรักษาคนดีๆเหล่านี้เอาไว้เลย วันนี้เป็นไงครับ ติดคุกไปหนึ่งคน นะครับก่อนหน้านี้ครับไอ้น้ำแดง ออกมาละ นี่เยิ้ม นะเยิ้ม ย้วยย้วยก็โดนไปอีกแล้ว คนของดำทั้งนั้นดีๆทั้งนั้นครับ ดีๆทั้งนั้นเลยครับเป็นไงครับ ศาลมีคำสั่งไม่รอลงอาญา นะครับเรียบร้อยดีครับ นะ อยู่ข้างในนะตอนนี้ไม่รู้ว่าประกันตัวหรือยังผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าประกันตัวหรือเปล่าหรือว่ายังไง จะประกันตัวต้องใช้หลักทรัพย์นะครับ ประกันตัว นะ โอเคนะครับสิครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ อืมนิทานครับนิทาน